ถ้าพูดถึงร่างสุดยอดของคาเมนไรเดอร์ จะนึกถึงอะไรครับ ความเท่ของชุด การต่อสู้ของร่างสุดยอด แต่สิ่งที่ผมนึกถึงอย่างแรกก็คือ ความแข็งแกร่งและพลังครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะมาดู สิบ ร่างสุดยอดของไรเดอร์ที่แข็งแกร่งที่สุด ส่วนผมจะวัดตามพลังของร่างนั้นนะครับ ขอบอกไว้ก่อนว่านี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยนะครับ งั้นเราก็ไปพูดเลย อันดับที่สิบ คูกะอัลติเมท เป็นร่างสุดยอดของคูกะ โกไดยูสุเกะ มีพลังแห่งความมืดที่แกร่งกล้า สามารถใช้พลังธาตุได้ เช่นไฟ ร่างนี้มีพลังแห่งความมืดขนาดที่ว่ามันสามารถครอบงำคนที่ใช้ได้ ถ้าคนนั้นมีจิตใจที่ชั่วร้าย แต่โกไดนั้นไม่เหมือนคนอื่น เขาสามารถควบคุมพลังได้ เพราะเขามีจิตใจที่ดีจริงๆ โกไดนั้นได้เข้าไปต่อสู้กับอึนดากุบ้าเซบ้า แต่สู้กันอยู่แค่สองนาที ตายและเข็มขัดแตก อันดับเก้า อัลติเมท รีไวซ์ ร่างสุดยอดแห่งพลังแม่เหล็ก ที่คนหนึ่งผลัก คนหนึ่งดึง สามารถพลิกแพลงได้หลายสถานการณ์ ซึ่งพลังมาจากท่านกิฟสุดโหด โหดก็เหี้ยแล้ว แต่ตอนนั้นทำให้เรารู้สึกว่าแข็งแกร่งจริงๆ จนต้องใช้พลังของกิฟในการจัดการกิฟ จึงได้เอาเซลล์ของพ่อตัวเองจนมีพลังที่แข็งแกร่งมาก โผล่มาตอนแรกมีพลังที่ทัดเทียมกับกิฟ สามารถสะท้อนพลังกลับไปได้ และไม่เคยแพ้แบบจริงๆจังๆ แบบหลุดร่างเลย ถือว่าเก่งมากครับ อันดับแปด เบลดคิงฟอร์ม ร่างสีทองที่มีอันเดดทั้ง สิบสาม ตัวของเบลด มีพลังที่ทัดเทียมกับโจ๊กเกอร์ โดยกว่าจะได้ร่างนี้มา ต้องมีการวิจัยเล้าการ์ด กว่าจะแปลงร่างได้ต้องกำจัดคิงแบบทุลักทุเลจนสามารถเอาชนะได้ แต่ในเรื่องดีเกตเขาไม่ต้องใช้เล้าการ์ดนะ เวลาแปลงร่างมาแทบไม่แพ้ใครเลย อันดับเจ็ด ซีโร่ทู เป็นร่างไม่กี่ร่างที่คล้ายกับร่างแรก แค่เพิ่มถุงมือกับคอและสีแดง แต่พลังนั้นไม่ธรรมดา มีพลังที่สามารถคำนวณล่วงหน้าได้หลายรูปแบบ ในช่วงเวลานั้น อาร์คถือว่าเก่งมาก สามารถใช้พลังในการคำนวณได้หลายเท่า ด้วยความที่อาร์คนั้นทำลาย ซีโร่วันไดรเวอร์ ไป ทำให้อารุโตะกับอีซุต้องพยายามสร้างเข็มขัดขึ้นมาใหม่ โดยการซิมูเลชันเป็นล้านครั้ง จนอิสุสามารถสร้าง Zero Two Driver ออกมาได้จากดาวเทียมเซอา แล้วอารุโตะก็ใช้ Zero Two Driver แปลงร่างเป็น คาเมนไรเดอร์ Zero Two และสามารถชนะอาร์คซีโร่ได้ในที่สุด อันดับหก ไฮเปอร์คาบุโตะ ฉันได้อนาคตมาไว้ในกำมือแล้ว จากนี้ไปมันก็จะอยู่ในกำมือของฉัน นี่เป็นประโยคของเทนโดที่ได้ไฮเปอร์คาบุโตะครั้งแรก ในตอนนั้นคากามิกำลังโดนเวิร์มกระทืบจนตัวแตกระเบิดตุย เทนโดเลยใช้ไฮเปอร์เซกเตอร์แปลงร่างเป็นไฮเปอร์คาบุโตะที่มีพลังเร็วกว่าแคสออฟปกติหลายเท่า เร็วจนสามารถย้อนเวลาได้ เทนโดนั้นได้ย้อนเวลาไปก่อนที่คากามิจะตาย และได้หยุดหมัดของเวิร์มตัวนั้น จากนั้นก็ได้กระทืบเวิร์มตัวนั้นและใช้ท่าไม้ตายไฮเปอร์คิกใส่มัน แต่ที่มันมาอยู่อันดับหกได้ เพราะมันแพ้การหยุดเวลาเลยได้แค่อันดับหก อันดับห้า ไฮเปอร์มูเทคิ เมื่อโครนอสหรือดันมาซามุเนะมีพลังในการหยุดเวลาแบบไม่จำกัด มีแค่ความหวังเดียวที่จะสามารถชนะการหยุดเวลาได้ คือไวรัสของเกม Deus Last Boss ของ Mask Rider Chronicle แต่ผู้ที่มีไวรัสของเกม Deus คือกราไฟท์ที่เป็นศัตรูอยู่ แล้วถึงแม้จะยิงไปไวรัสไป เลเซอร์ก็หลบไวรัสออกไปได้ ดันคุรุโตะหรือพระเจ้ากาว จึงต้องสร้างกาแชทสุดโหด ไฮเปอร์มุเทคิกาแชท แต่ครั้งแรกที่เอมุใช้ มันใช้ไม่ได้ เพราะไม่มีพลังของเกมเมอร์อัจฉริยะ แล้วดันโดนขโมยกาแชทไปอีก แต่ด้วยการเล่นละครของเอมุกับคิริยะ จึงได้กาแชทของไฮเปอร์มุเทคิคืน แล้วเอมุก็ได้แปลงร่างเป็น เอ็กเซไฮเปอร์มุเทคิเกมเมอร์ โคนอสนั้นได้หยุดเวลาก่อนที่จะแปลงร่าง แต่เอมุนั้นก็แปลงร่างได้และสามารถอยู่ในโลกของการหยุดเวลาของโคนอสได้ไม่จำกัด แล้วก็ได้ใช้ไรเดอร์คิกปิงห้าร้อยใส่ ตอนแรกโคนอสไม่เป็นไร แต่ดันดาเมจก็พุ่งมาจนโคนอสนั้นเจ็บจนหนีไป แถมช่วงหลังยังได้พลังในการเซฟณเวลานั้น ทำให้พลังย้อนเวลาของโคนอสทำอะไรไม่ได้อยู่ดี อันดับสี่ ไกมุ คิวามิอาร์ม เทพเจ้าคนแรกแห่งโลกไรเดอร์ ก็มีแต่เขาผู้นี้ คาซึบะโคตะ ชายผู้ที่กินผลไม้ทองคำและเป็นเทพเจ้า แต่ก่อนจะได้พลังคิวามิอาร์ม ก็ถือว่าเป็นร่างที่แข็งแกร่งมากร่างหนึ่ง พลังของร่างนี้คือ ฟรุตบาสเกต หรือตะกร้าผลไม้ สามารถเรียกอาวุธของผลไม้ต่างๆ เช่น ส้มก็ดาบส้ม กล้วยก็ดาบก็หอกกล้วย เมลอนก็โล่เมลอน แต่หลังจากที่ได้กินผลไม้ทองคำ พลังของโคตะก็เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ เริ่มจากสามารถย้ายสัตว์ในโลกของไกมุไปยังอีกโลกหนึ่งได้ หรือสามารถสร้างโลกใหม่ได้ สามารถควบคุมเถาวัลย์ในเฮลเฮมได้ เท่านี้ก็คือพลังของเทพเจ้าคนแรกแห่งโลกไรเดอร์ อันดับสาม กีทส์ไนน์ อันดับสี่เทพเจ้าแล้ว อันดับสามก็มาติดๆกันเลยกับอุคิโอเอส ลูกชายของเทพีการสร้างสรรค์ ราชาไร้พ่าย สองพัน ปีแห่งเดไซแกนปิด ด้วยความที่เขาเป็นลูกของเทพีการสร้างสรรค์ เขาจึงสามารถสร้างบูสต์มาร์คทรีบัคเคิลได้ ตอนแรกที่ใช้ เอซไม่สามารถควบคุมพลังของตัวเองได้ แต่หลังจากที่คุยกับแม่ตัวเอง เอซเลยสามารถใช้เป็นโหมดมาร์คไนน์ได้ มีพลังในการฟื้นคืนสิ่งของวัตถุที่แตกสลายได้ และพอได้ร่างนี้ เอซก็ได้เป็นเทพเจ้าที่ไม่เต็มร้อย แต่มีพลังในการสร้างโลกใหม่ได้ครั้งหนึ่ง พอหลังจากที่ซึมุริได้ฆ่าเอซไป ก็เหมือนกับเป็นการสละร่างกายตัวเอง และเป็นเทพเจ้าอย่างแท้จริง และสามารถสร้างโลกที่ทุกคนจะมีความสุขได้ อันดับสอง ดีเคด คอมพลีท ถ้าร่างสุดยอดของผู้ทำลายล้างดีเคดแล้ว ก็ต้องเป็นร่างนี้แหละ มีพลังทั้งเก้าไรเดอร์ ตั้งแต่คูกะถึงคิบะ เขาได้ร่างนี้มาจากโลกไรโลกดาร์คไรเดอร์ เป็นโลกหลังจากที่ซึคาสะได้ท่องโลกทั้งเก้าโลกได้แล้ว ซึคาสะก็ได้กลับมาที่โลกของนัตสึมิ แต่พออยู่ไปอยู่มาก็รู้ว่านี่เป็นโลกของดาร์คไรเดอร์ที่ไม่มีมนุษย์ มีแต่สัตว์ประหลาด และยังมีสมบัติล้ำค่าของกลุ่มนัตสึมิจากโลกนี้ ซึ่งก็คือเคทัช ดีเคดนั้นก็ได้เคทัชและแปลงร่างเป็นดีเคดคอมพลีท พลังความสามารถคือการเรียกรุ่นพี่ร่างสุดยอดมายืนอยู่ข้างๆ และใช้ท่าไม้ตายของรุ่นพี่ร่างสุดยอดได้ ในเรื่องแทบไม่แพ้ใครเลย นอกจากอโพลไกต์ ซึ่งตอนสุดท้ายก็กลับมาชนะได้ เป็นร่างที่แข็งแกร่งมากจริงๆ อันดับหนึ่ง แกรนจีโอ แค่ดูดีไซน์ก็รู้แล้วว่ามีพลังมากแน่นอน สีทองอร่าม มีรูปปั้นไรเดอร์ทั้ง ยี่สิบ ตัว แปะตามตัว และแน่นอนว่าพลังความสามารถของมันคือ การใช้พลังของไรเดอร์ยุคเฮเซทั้ง สิบเก้า ตัว ตั้งแต่คูกะถึงบิล เวลาที่ จีโอ แปะรูปปั้นไรเดอร์ตัวไหน ก็สามารถเรียกไรเดอร์ตัวนั้นได้ และเป็นร่างไหนก็ได้ แค่พลังแค่นี้ก็ขี้โกงอยู่แล้ว แถมท่าไม้ตายยังเรียกคาเมนไรเดอร์ยุคเฮเซทุกตัวมาถีบจนศัตรูตายแน่ๆครับ ยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยสำหรับร่างนี้ แกรนจีโอ แล้วการจัดอันดับของผมก็จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ